สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ จะนำเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับชมกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลกเหรียญ ที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ ทางช่องสมาคมชาแนล จะนำข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็มาพบกับข้อมูลนะครับเหรียญชนิด 1 บาทของรัชกาลที่ 10 นะครับ ปีพ.ศ. 2563 ที่ มีความแปลก เหรียญนี้นะครับ ความแปลกของเหรียญนะครับ ก็มีเนื้อเกินอยู่ 2 จุด ที่ขอบด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้มีเนื้อเกิน 1 จุด แล้วก็ ตรงจุดนี้ก็มีเนื้อเกิน 1 จุดนะครับ รวมแล้วเนื้อเกิน 2 จุด นะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามีเหรียญเดียวนะครับ ก็มีหลายเหรียญนะครับ เหรียญที่ 2 ก็เหมือนกัน นะครับเหรียญที่ 2 ก็เหมือนกัน นะครับ หลายเหรียญนะครับ แต่ผมเก็บ ไว้ 2 เหรียญเพื่อทำคลิป ให้ข้อมูลเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รู้กัน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ